สวัสดีครับพี่น้อง FC ซันดาฟาร์ม ช่องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ พูดคุยกับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ ครับวันนี้ผมก็มีเวลาว่างอีกหนึ่งวันนะครับพอดีกำลังจะเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานี ขณะนี้ก็กำลังอยู่ในรถนะฮะก็ถือว่า เวลาว่างของผมก็คือเวลาที่อยู่ในรถนะฮะ ก็จะขอนำมาความรู้ข้างคอกนะครับจากประสบการณ์การเลี้ยงสัตว์มาเป็นระยะเวลา 19 ปี ที่ผมสะสมประสบการณ์มา เล่าสู่ให้พี่น้อง FC ได้รับทราบกันนะครับ วันนี้ผมจะขอนำเอาประสบการณ์ความรู้ข้างคอกของผมนะครับที่ทำการเลี้ยงสัตว์มาเกี่ยวกับเรื่อง การผสมเทียมนะครับ ประโยชน์และ ข้อดีและข้อเสียของการผสมเทียม มาพูดคุยกับพี่น้อง FC ผู้เลี้ยงสัตว์นะครับ ครับก็ ต้องขอย้ำก่อนนะครับผมเองไม่ใช่นายสัตวแพทย์นะฮะ สิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมจะนำมา ถ่ายทอดเล่าสู่ฟังเนี่ยเป็นจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับจากประสบการณ์ล้วนๆ เป็นจากประสบการณ์ความรู้ข้างคอกของผมเองล้วนๆนะครับ ไม่เกี่ยวกับวิชาการนะครับ ถ้ามันมี ใช้เหตุและผล นะครับใช้เหตุและผลเป็นตัว ชี้วัดนะครับถ้าพี่น้องได้รับทราบได้รับฟังแล้วถ้าเอาเหตุและผลมาชี้วัด กันนะครับว่า มีเหตุและผลน่าเชื่อถือไหมถ้าน่าเชื่อถือพี่น้องก็นำไปปฏิบัตินะฮะตามไปปฏิบัติตามแต่ผมขอรับรองนะครับว่าสิ่งที่ผมจะเล่าให้พี่น้องฟังต่อไปนี้คือประสบการณ์โดยตรงของผมเลยนะครับ <coughs> ที่ปฏิบัติกับร่างกายสัตว์เลี้ยงของผมมาตลอดระยะเวลาการเลี้ยงสัตว์นะครับผมก็ฝึกผสมเทียมมาเอง นะครับไปเรียนผสมเทียมมานะครับ ก็ <coughs> ผมเองก็ไปเรียนผสมเทียมมาจาก สมาคมกำแพงแสนนะครับแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับสัตว์เลี้ยงของผมทั้งวัวทั้งควายนะฮะ ก็ ประโยชน์นะครับประโยชน์ของการผสมเทียมเนี่ยคือ มีประโยชน์เยอะมากนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีข้อเสียมีข้อเสียเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขอเล่าเรื่องประโยชน์ก่อนนะฮะประโยชน์ของการผสมเทียมเนี่ยมันจะดีกว่าการผสมตัวตรงที่ว่าเราได้ลูกที่ชัดเจน นะครับเราได้ลูกที่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 2
เป็น เหมือนพ่อพันธุ์นะครับ สมมุติเราเอาพ่อพันธุ์ชาโลเล่ร้อยใส่เนี่ยในแม่งัวลูกผสมบราหมันหรือไทยใหญ่เนี่ย ลูกออกมาจะเป็นชาโลเล่หน้าตาจะเป็นชาโลเล่เลยครับ หน้าตาจะเป็นชาโลเล่ถึงแม้เลือดของเขาจะ50ก็จริงอยู่แต่ว่า หน้าตาเขาลักษณะเขาก็จะเป็นชาโลเล่นะครับแต่ถ้าเราผสมตัวพ่อที่เป็นชาโลเล่นะครับถ้ามันจะไม่ค่อยนิ่งนะครับเรื่องกายภาพจะไม่ค่อยนิ่ง นะครับประโยชน์ของมันคือ ความนิ่งนะครับความนิ่งเรื่องสายพันธุ์ของการบรีดนะครับของการบรีดเราต้องการที่จะได้ลูกแบบไหนพ่อหน้าตาแบบไหนกายภาพแบบไหนเนี่ยเราก็เลือกพ่อได้เลย น้ำหนัก แรกคลอด จะ เป็นแบบไหนเนี่ย เราสามารถเลือกได้เลยครับถ้าเราใช้ผสมเทียมนะครับ แต่ว่าถ้าผสมตัวเนี่ยหมายถึงว่าทับสดเนี่ย ความนิ่งจะไม่พอการจ่ายลูกของพ่อแต่ละตัวยังไม่พอนะครับอย่างน้ำเชื้อที่นำเข้ามาจากเมืองนอกเนี่ยเขาจะผ่านการวิจัยมาเป็นพันๆตัวพันๆแม่เลยครับ พอนิ่งแล้วเขาถึงจะส่งออกมาจำหน่าย ครับถ้าไม่นิ่งเขาไม่เอาออกมาจำหน่ายนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของการผสมเทียมอีกอย่างหนึ่งที่ผมสัมผัสโดยตรงเลยคือเราสามารถตั้งโปรแกรมให้วัวคลอด เรารู้วันคลอดที่ชัดเจนนะครับเรารู้เดือนคลอดที่ชัดเจนเราสามารถที่จะกำหนดให้วัวคลอดช่วงที่หญ้าอุดมสมบูรณ์หรือเป็นเดือนที่ปลอดภัยสำหรับการคลอดของสัตว์นะครับมันก็จะปลอดภัยตรงนั้น แล้วก็จะง่ายต่อการควบคุมนะครับ ขออนุญาตกด GPS แป๊บนะครับ นะ จะง่ายต่อการบริหารจัดการนะครับแล้วการผสมเทียมเนี่ยถ้า เราทำเป็นเองเจ้าของฟาร์มทำเป็นเองยิ่งดีมากนะครับยิ่งดีมากโดยเฉพาะ เราเป็นเจ้าของฟาร์มเราอยู่กับสัตว์ตลอดเวลา เป็นสัตว์ฮีตตอนไหนเราก็จับเวลาเอาเองทำเอง ทำการ ผสมเทียมเองนะครับ จะดีมากครับจะดีมากแล้วก็จะค่อนข้างได้ผล 100% นะครับผมพูดว่า 100% เลยถ้าเจ้าของผสมเทียมเองเป็นนะครับ ขอใช้คำพูดว่า 100% เลยเพราะเรามีโอกาสอยู่กับสัตว์ตลอดโอเครอบนี้ไม่ติดรอบหน้าต้องติดนะฮะรอบหน้าไม่ติดอีกรอบต้องติดนะครับแล้วเราก็แก้ไขปัญหาของสัตว์เราได้นะครับนั่นคือประโยชน์ของการผสมเทียมที่เห็นชัดๆเลยนะครับที่เห็นชัดๆเลยแล้วเดี๋ยวนี้ยังมีนวัตกรรมการเหนี่ยวนำการ ที่ผมเคยลงไว้ใน EP ก่อนๆโน้นนะฮะ ก็ยังมีเข้ามาร่วมด้วยเพราะฉะนั้น ประโยชน์ของการผสมเทียมแล้วถ้าเกิดว่าพี่น้องเกษตรกรทำเองด้วยตนเองเป็นเนี่ย โอ้จะสุดยอดมหาศาลเลยนะครับจะสุดยอดเลย วัวควายผมที่ผมเลี้ยงอยู่เนี่ยมีลูกปีละตัวทุกตัวนะครับ โดยเฉพาะวัวเนี่ยสามารถทำให้มีลูกหัวปีท้ายปีได้เลยนะครับเพราะเราเดี๋ยวนี้เราทำอุตสาหกรรมงัวนะครับเราทำอุตสาหกรรมงัวเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ตัวละหลักร้อยหลักพันเหมือนสมัยโบราณสมัย รุ่นปู่ย่าตายายเราเลี้ยงแล้วนะครับวัวเดี๋ยวนี้ตัวละหมื่นละตัวละแสนแล้วนะครับถึงหลักล้านแล้วควายก็เหมือนกันนะครับควายก็ตัวละถึงหลักล้านหลายล้านแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นผมอยากให้พี่น้องเกษตรกร FC ผมทุกคนนะฮะลองหันมาพัฒนา มาสนใจเรื่องการผสมเทียมนะครับถามว่าผสมเทียมมีข้อเสียไหมมีครับมีนะฮะมีคนโบราณคนรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อแม่เราจะพูดเสมอว่าการผสมเทียมพอได้ลูกสัก 3-4 ตัวก็วัวก็จะเสียแล้วควายก็จะเสียแล้ว นั้นเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่า เราทำ ทุกวันนี้การผสมเทียมคือการที่เราเอาพ่อใหญ่ๆเข้ามาใส่ทีนี้ body score ของแม่สัตว์เราเนี่ยก็เป็น body score ที่เล็กนะครับเป็น body score ที่เล็กทีนี้ การคลอดลูก ก็จะทำให้มดลูกคด มดลูกเนี่ยฉีกขาดเป็น บริเวณกว้างนะครับพอฉีกขาดเสร็จแล้ว ถ้าเราไม่ช่วยเขารักษาแผลในมดลูกเขาก็ มดลูกก็จะคดนะครับพอคดเรื่อยๆเรื่อยๆเข้าคดมากๆเข้ามากๆเข้าหลาย 2-3 ตัวไปก็จะกลายเป็นว่าคลอดลูกไม่ได้ก็จะทำให้เป็นมดลูกทะลัก นะฮะออกมาทั้งยวงเลยนั่นนะครับเพราะเรา ใช้พ่อพันธุ์ตัวใหญ่ทับนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีวิธีแก้ไขมีนะครับวิธีแก้ไขมีถ้าเราทำให้เป็นเดี๋ยวผมจะพูดลำดับต่อไปนะครับ นะหมายถึงข้อดีก็มีเยอะนะครับข้อดีเนี่ยมีเยอะแน่นอน ข้อเสียเนี่ยมีน้อยนะครับถ้าเราดูแลเป็นจัดการเป็นนี่ข้อเสีย อาจจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับไม่มีเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้น ผมอยากจะให้พี่น้อง FC เกษตรกร ผู้เลี้ยงสัตว์เนี่ย ใส่ใจการผสมเทียมนะครับจะดีมากครับให้เห็นความสำคัญของการผสมเทียมเพราะว่าเราผสมเทียมเนี่ยเราจะได้ลูกที่ตรงกับความต้องการของตลาดนะครับอย่างสมมุติวัวเนี่ยตลาดเนื้อก็ต้องการวัวชาโลเล่บีฟมาสเตอร์ วากิวหรือบรามันร้อยอะไรเงี้ยนะฮะเป็นวัวที่โครงสร้างดี เป็นวัวที่กระดูกเล็กนะครับแล้วก็เนื้อเยอะนะก็ตอบโจทย์ตลาดแล้วก็โตเร็วนะครับโตเร็วกินเก่งทนต่อโรคอย่างเงี้ยฮะ มันนั่นคือประโยชน์ทั้งล้วนๆเลยนะครับ ก็เลยอยากจะมากระตุ้นให้พี่น้อง FC เนี่ย เห็นดีเห็นงามในเรื่องของการผสมเทียมนะครับ ตัวผมเองเนี่ย ตั้งแต่เลี้ยงสัตว์มาผมใช้ผสมเทียมเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับยกเว้นช่วงที่ป่วยไข้ที่นอนโรงพยาบาลก็จำเป็นต้องใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับเพราะเราเลี้ยงวัวเราต้องการลูกเอามาขายนะครับ <coughs> เลี้ยงควายต้องการลูกเอามาขายเลี้ยงแพะแกะก็เหมือนกันนะฮะแพะแกะก็ผสมเทียมได้ นะครับ แต่แพะแกะยังค่านิยมในการผสมเทียมยังน้อยมากนะครับ ยังน้อยมาก แต่ผมเน้นในเรื่องของวัวควายมากกว่านะครับ วัวควายเนี่ยต้องเน้นผสมเทียมให้มากๆนะครับมันจะตอบโจทย์การตลาด นะครับ สำหรับข้อเสียที่ผมพูดไว้เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้ง GPS อีกรอบหนึ่ง ข้อเสียวิธีแก้ก็คือคลอดลูกมานะครับพอคลอดลูกมาปุ๊บแก้ไม่จะไม่ให้มดลูกคดทำยังไงนะครับ ถ้ามดลูกคดแล้วเนี่ย คุณหมอมาผสมให้ก็ผสมไม่ได้ก็บอกว่างัวเสียแล้วขายทิ้งเถอะนะครับนั่นแหละครับคือปัญหาแต่เรามีโอกาสนะครับเรามีโอกาสถ้าผสมติดแล้วข้อวันที่คลอดลูกพอรกหลุดมาเราก็ใช้ยา เข้าไปรักษาแผลให้เขาที่ผมเคยลงไว้ใน EP ก่อนๆเรื่องการรักษาแผลในมดลูก ที่ใช้ซาดีอัปเตอร์ฟาที่ของมหาลัยกำแพงแสนเป็นผู้ผลิตนะครับใช้ดีมากครับพี่น้องตัวนี้ใช้ดีมากขวดหนึ่ง300กว่าบาทใช้ได้2ตัว นะครับใช้ได้2ตัวนะฮะสำหรับการรักษาแผลในมดลูกแล้วรับรองว่าหายนะครับเป็นยารักษาแผลในมดลูกแล้วก็เป็นยาขับน้ำคาวปลาทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วสามารถกลับสัตว์ได้ภายใน1รอบหลังจากคลอดลูกแล้ว นะครับ21วันนี้สามารถกลับสัตว์ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้อง ลองทำดูนะครับ พอรกหลุดแล้ว พอรกคลอดแล้วพอรกหลุดให้เอายาเข้าไปรักษาแผลสดในมดลูกของเขาเลย นะครับจะดีมากเลยครับจะดีมาก ผมใช้มาตลอดระยะเวลาจากหลังจากมหาวิทยาลัยผลิตออกมารู้สึกจะเป็น6หรือ7ปีเนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิด เมื่อก่อนผมก็ใช้วิธีใช้ออกซี่ผสมน้ำกลั่นบ้างอะไรบ้างผสมยาแก้อักเสบบ้างนะครับซึ่งได้ผลดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับซึ่งได้ผล ไม่เสถียรไม่เสมอนะครับ ผมพยายามหลบหลุมนะเดี๋ยวโทรศัพท์หล่น นะครับ ไม่เสถียรนะครับไม่เสถียร แต่หลังจากที่มหาลัยผลิตยาตัวนี้ออกมาแล้ว ดีมากเลยครับดีมากๆเลยนะฮะผมใช้ตลอดแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ การใช้ก็คือ คลอดครั้งแรกใช้300แล้วหลังจากนั้นอีก7วัน300ซีซีนะฮะแล้วหลังจากนั้นอีก7วันก็ใช้อีก200ซีซี ก็ถือว่าจบเลย ไม่ต้องไปยุ่งอะไรอีกแล้วครับ ยาแก้อักเสบไม่เคยใช้เลยครับ ผมไม่เคยใช้ยาแก้อักเสบเลยนะครับขอย้ำกับพี่น้องนะ ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะฉีดเด็ดขาดนะครับ ถ้าผมจะใช้ก็คือประเภทยาบำรุง AD3E คานโตซานนะครับ แต่ยาปฏิชีวนะผมจะไม่ใช้ในกรณีคลอดลูกใหม่เด็ดขาดบางคนอาจจะแย้งว่า ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะแล้วจะเอายาอะไรแก้อักเสบ ก็คือยาซาดีอัปเตอร์ฟาที่ผมพูดเมื่อกี้นี่แหละครับ มันเป็นยารักษาแผลแล้วก็แก้อักเสบในตัวเองเลยนะครับ มีตัวยาพร้อมอยู่ในนั้นเลย เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะนะครับในกรณีวัวนมใช้ยาปฏิชีวนะก็ส่งนมไม่ได้หลายวันนะครับ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงได้ดีมากครับ แล้วก็ ผมคงไม่พูดถึงข้อเสียของยาปฏิชีวนะในการที่ใช้นะครับ ให้พี่น้องไปหาเหตุและผลเอาเอง ถ้าพูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าผม ไปต้านการซื้อขายยานะครับ จะไป มันจะไปผิด ตรงนั้นนะฮะจะไปผิดตรงนั้นขอไม่พูดดีกว่านะครับ ว่าสาเหตุอะไรที่ทำไมถึงผมไม่ใช้นะครับ เอาเป็นว่าผมไม่ใช้นะจากประสบการณ์ของผมเองนะไม่เคยใช้แม้แต่หยดเดียวนะครับ ไม่เคยใช้แม้แต่หยดเดียว ยังไม่ถึง ผมอ๋อใช่ตรงนี้แหละ คือจะใช้แต่ ยารักษาแผลภายในนี่แหละครับ จะใช้ยารักษาแผลภายในซาดีอัปเตอร์ฟาตัวนี้ตัวเดียว นอกนั้นก็จะใช้เป็นพวกยาบำรุงมดลูกนะครับ ยาบำรุงระบบสืบพันธุ์สัตว์ก็คือพวก AD3E คาโตซานจริงๆแล้วตัวนี้ก็เป็นแค่ตัวเสริมนะครับ นะฮะ แล้วรับรองได้ว่าถ้าใช้ยารักษาแผลตัวนี้แล้วเนี่ย มดลูกสัตว์ของท่านจะไม่เสีย ของผมเองออกลูกตัวที่6ที่7นะฮะ ออกลูกตัวที่6ที่7แล้วนะครับมดลูกยังตรงเป๊ะอยู่เลยยังหมอยังงงเลยนะฮะหมอยังงงเลยว่าทำไมมดลูกเข้าอู่เร็วจังนะครับ ทำไมมดลูกเข้าอู่ ดีมากหมอที่เพื่อนกันที่มาลองตรวจมดลูกวัวผมดูมดลูกควายผมดูนะฮะเพิ่งเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์แล้วก็อยากจะบอกต่อให้พี่น้องทราบว่ามันเป็นราคาการใช้ยาที่ถูกต้องแล้วก็ตรงจุดแล้วก็ไม่แพงนะครับไม่แพงผมเองประสบการณ์ล้วนๆนะครับการเลี้ยงสัตว์ของผมเนี่ยไม่มี วิชาการเลยเพราะผมไม่ได้เล่าเรียนมานะครับผมใช้ประสบการณ์โดยตรงกับเรื่องการใช้ยาเรื่องการดูแลสุขภาพเรื่องอาหารการกินเรื่องการจัดการเนี่ยใช้ประสบการณ์สอนประสบการณ์ของผมก็มาจากการเดินทางไปสถานที่ต่างๆไปดูฟาร์มใหญ่ๆที่เขาประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ศึกษากับครูบาอาจารย์ที่ คนสมัยก่อนๆที่เขาเคยเลี้ยงมีประสบการณ์ผ่านมานะครับแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ นะครับเอามาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ฟาร์มของเรานะครับก็จะประสบความสำเร็จถือว่า ตัวผมเองผมอยู่ได้มีเงินใช้มี ลูกเต้าเรียนจบ จากปศุสัตว์ทั้งนั้นเลยครับจากปศุสัตว์ล้วนๆเลย เป็นอาชีพที่มั่นคงและถาวรจริงๆนะครับแต่ก็มาพูดวันนี้อยากจะคุยถึงเรื่องประโยชน์และ คุณและโทษของการผสมเทียมแต่โทษเนี่ยน้อยมากเลยนะฮะมันมีแต่คุณมันมีแต่ประโยชน์นะครับเลยอยากจะให้พี่น้อง FC ผู้เลี้ยงสัตว์ทุกท่านหันมานะครับหันมาผสมเทียมกันจะดีนะครับจะดีมากและให้รู้จากวิธีการแก้ไข ข้อเสียของการผสมเทียมแค่นั้นเองนะครับเป้าหมายในการออกมาพูดคุยวันนี้อยากจะเอาประสบการณ์มาแชร์ว่า 90% ของผม นะครับ 90% ของผมผสมเทียมทั้งหมดนะครับยกเว้นตัวที่มีปัญหา ที่แก้ไขไม่ได้จริงๆผสมเทียมแก้ไขไม่ได้จริงก็จะผสมตัวนะครับแต่ถามว่าผสมตัวมีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์นะฮะก็มีประโยชน์สำหรับแก้ไขในเคสที่เรา ผสมเทียมไม่ได้จริงๆนะครับ ครับก็ พี่น้องทุกท่านนะครับพี่น้อง FC ทุกท่านเห็นว่าคลิปนี้ที่ผมลงมามีประโยชน์ กับการเลี้ยงสัตว์ก็ฝากช่วยแชร์กันต่อๆกันไปนะครับเพื่อ ผมช่องของผม ซันดาฟาร์มจะได้อยู่คู่กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ตลอดไปนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจซึ่งการทำคลิปทุกครั้งนะครับ ก็จะพยายามนำเอาสิ่ง ดีๆมีประโยชน์กับการเลี้ยงสัตว์ของพี่น้องเกษตรกรเอามาเผยแพร่เอามาตีแผ่เล่าสู่กันฟังนะครับถ้าผมเจอฟาร์มไหนที่เขาประสบความสำเร็จเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้พี่น้องดูนะครับจะพยายามเอา ทำคลิปมาออกมาบ่อยๆให้พี่น้องได้รับชมกันสำหรับพี่น้องที่ไม่มีโอกาสได้เดินทางเหมือนผมเดินทางทั่วประเทศนะครับไปทั่วประเทศนะวันนี้ก็เดินทางไปอุบลอีกแล้วนะครับอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ยันถึงปีใหม่ก็ยังอยู่อุบลราชธานีอยู่ <laughs> ครับยังไงก็วันนี้ ก็เห็นว่าสมควรนะครับกับการออกมาเผยแพร่ความรู้และประสบการณ์ให้กับพี่น้อง FC นะครับฝาก ช่องซันดาฟาร์มไว้ในอ้อมใจของพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอ้